ชายคนนี้นะครับคือฆาตกรต่อเนื่องที่เลวร้ายที่สุดของโอซาก้าเลยทีเดียว เรื่องราวของเขาเนี่ยเป็นมหากาพย์ที่โหดร้ายที่สุดคนหนึ่งของประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นเลยทีเดียว เรื่องราวของเขาจะมีที่มาที่ไปอย่างไรไปติดตามกันต่อในลึกลับจับมาเล่า EP นี้ครับเขาจึงได้ทำทีขอให้จอดรถนะครับแล้วก็ได้ล่อลวงให้มูราตะเนี่ยลงจากรถไปกับเขาแกล้งทำทีเป็นว่าไปชวนคุยนู่นนี่นั่นนะหลอกไปตรงบริเวณที่ไม่มีคน หลังจากนั้นจึงได้ฆาตกรรมเขาด้วยค้อนนะครับแล้วก็ได้ขโมยกระเป๋าเงินที่ใส่เงินจำนวน 260,000 เยนที่นายมุรตะรับผิดชอบในการไปส่งเงินให้กับบริษัทเนี่ยเอามาเป็นของตัวเองนะครับหลังจากนั้นจึงได้กลับไปที่รถที่มีนายโมริกำลังเฝ้ารถอยู่เนี่ยปรากฏว่าเขานะครับก็ได้ใช้มีดจัดการกับโมริจนโมริเนี่ยจากไปอย่างน่าเศร้าภายในรถคันนั้นเลยทีเดียวนะครับและหลังจากนั้นเขาก็ได้หอบเงิน 260,000 เยนนี้เอาไปทิ้งรถแล้วก็ทิ้งร่างของทั้งคู่เอาไว้ในที่เกิดเหตุ ทันทีหลังจากเกิดการฆาตกรรมขึ้นมานะครับเขาจึงได้หลบหนีไปที่เมืองเล็กๆแห่งหนึ่งนะนิชิกุจิเนี่ยตื่นมาแต่เช้านะ